สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับ MG Chaiyaphum Channel กันอีกเช่นเคยนะคะพบกับแจงค่ะ
ทีมนะครับ และวันนี้นะครับเราก็มีนวัตกรรมใหม่จาก MG นะครับที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนเกิดเป็น
MG HS PHEV ค่ะ รถยนต์ Plug-in Hybrid รุ่นแรกของ MG นะคะ สามารถวิ่งด้วยระบบไฟฟ้า 100%นะคะ ที่วิ่งด้วยโหมดไฟฟ้านะคะ ได้ไกลถึง 67 กิโลเมตรกันเลยค่ะ และที่สำคัญไม่สร้างมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับ ด้วยอัตราเร่ง0ถึง100 ต่ำกว่า 8 วินาที ระบบความปลอดภัย Active Safety และระบบช่วยเหลือการขับขี่ 25 ระบบกันไปเลยครับ ปลอดภัยไร้กังวล
กับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ เรายังมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เรื่องรับดอกเบี้ย 1.89% นะคะ นานสูงสุด 48 เดือนกันเลยค่ะ
ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากได้ทุกอาชีพครับ
ใช้เงินจองเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะทำสัญญาได้แล้วนะคะ รู้ผลเพียง 1-2 วันเท่านั้นค่ะ ลูกค้าก็จะได้ MG HS PHEV ไปครอบครองกันเลยค่ะ
และที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับ เรายังแถมฟรีชุด Home Charger ฟรีค่าติดตั้งนะครับ มูลค่า 65,000 บาทกันไปเลยครับ และพิเศษอีกเฉพาะ MG HS PHEV คันนี้ มีส่วนลดสุดพิเศษ อยากรู้ว่าเท่าไหร่ทัก inbox มาได้เลยครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารจาก MG Chaiyaphum นะครับผมฝากท่านกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง MG Chaiyaphum Channel ด้วยนะครับ